สวัสดีครับพบกับผม PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ปุ้ยจะมาสอนเทคนิคการ tapping นะครับโดยการ tapping เนี่ยก็คือการใช้นิ้วนะครับจิ้มลงไปบนสายโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับการ tapping มันถูกสร้างขึ้นมาหรือเหตุผลของมันก็คือบางทีเราเล่นโน้ตที่มีความไกลนะครับก็คือสมมุติว่าเราเล่นอยู่เสียงอยู่อย่างนี้ แต่เราอยากได้เสียงอ่าโน้ตนี้หรือว่าโน้ตแถวๆนี้ เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลื่อนมือมาได้ทันนะครับก็เลยเกิดเหตุการณ์ ใช้นิ้วจิ้มลงไปนะครับซึ่งคนที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็นพวกเอ็ดดี้ แวนฮาเลนนะครับเป็นต้นตำรับนะครับซึ่งจริงๆแล้วการเล่น tapping เนี่ยมันเล่นได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือเทคนิคก็คือใช้นิ้วเคาะลงไปบนสายอย่างเช่นพี่ปุ้ยไม่กดอะไรเลยก็เคาะลงไป อะไรเงี้ยก็จะเกิดแต่เวลาเรามาใช้ในกีตาร์ไฟฟ้านะครับการ tapping เนี่ยบางทีมันจะเกิดความรกเวลา เห็นไหมครับ เวลามือเราไปโดนสายทุกสายเนี่ยมันก็จะเกิดการสั่นแล้วมันจะมีเสียงรบกวนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องฝึกก็คือการอุดสายในตัวอย่างนี้พี่ปุ้ยจะใช้มือมือขวานะครับ แปะไว้ที่คอเลยก็คือเหมือนเป็นการมิ้วสาย ทีนี้เราจะเราจะเคาะเราก็ฝึกอย่างเงี้ย ก็คือมือขวาเนี่ย ก็คือกำคอเพื่อที่จะอุดสาย แต่เราจะ tap tap สายหนึ่งนะครับ tap สายหนึ่งแล้วก็เปิด บริเวณสายหนึ่งขึ้นมา อ่าทีนี้ก็จะใช้ร่วมกับโน้ต pentatonic คือพี่ปุ้ยเคาะที่ช่องที่สิบสองก็คือโน้ตตัวนี้เราฝึกอย่างนี้ก่อนนะครับพี่ปุ้ยเคาะตัว A ตัว C แล้วก็ตัว E อ่าแล้วก็เล่น อ่าก็คือจิ้มลงไปตัว E ก่อน ทีนี้การจิ้มลงไปปุ๊บเนี่ยเราก็เขี่ยออกมา เหมือนกับเราดีดสาย ในขณะที่นิ้วชี้เรากดสายหนึ่งช่องที่ห้าอยู่ แล้วก็ตบนิ้วก้อยลงไปนะครับโน้ตตัว C สายหนึ่งช่องที่แปด ทีนี้ใช้นิ้วก้อยเขี่ย เพื่อให้ได้เสียงตัว A มันจะกลายเป็น แต่ระวังเวลาเราเขี่ยขึ้นเนี่ยบางคนบางคนบางคนปาดลงอย่างนี้ก็ได้ ดันลงหรือบางคนเกี่ยวขึ้น อ่าฝึกอย่างนี้ก่อน อ่าทีนี้ลองฝึกสายสองด้วยนะครับ อ่าก็ก็คือสายสองพี่ปุ้ยก็เล่นตำแหน่งเดิมเลยเล่นตำแหน่งนี้ อ่าก็จะกลายเป็น อ่าอันนี้ก็คือวิธีการฝึก tapping basic เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วแบบฝึกหัดเนี้ยเราสามารถที่จะใช้ในการอ่าเล่น pentatonic โดยสมมุติว่าพี่ปุ้ยกดโน้ตตามนี้ แล้วมือขวาเนี่ยเพื่อความง่ายพี่ปุ้ยก็เลยดีไซน์ให้มัน tap ช่องเดียวกันเลย อ่ามันอาจจะไม่ใช่โน้ต pentatonic อยู่ตัวหนึ่งก็คือมีตัว B โผล่มาในสายสองก็ไม่เป็นไรแต่เสียงมันก็ยังอยู่ใน A minor หรือ C major อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นพี่ปุ้ยก็เล่นอย่างนี้ ต่อมาสายสอง อ่าสายสาม สายสี่ สายห้า สายหก อ่าขาลง อะไรประมาณนี้นะครับก็คือเราดีไซน์ลองสร้างทำนองหรือสร้างสำเนียงการ tapping ง่ายๆจาก pattern แค่นี้เองนะครับก็หวังว่าน้องๆคงจะไปลองฝึกแล้วก็ใช้งานได้นะครับบางคนบอกว่าพี่ปุ้ยครับสงสัยว่าอ่ามันเล่นกับกีตาร์โปร่งได้ไหมกีตาร์โปร่งก็เล่นได้เหมือนกันแต่มันก็จะมีเสียงที่ต่างออกไปนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่จะลองเล่นให้เป็นเสียง clean ให้ฟังนะครับเสียง clean ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ อ่าก็แสดงว่าน้องๆสามารถใช้กีตาร์โปร่งหรือเสียง clean ฝึกก็ได้นะครับการ tapping เนี้ยเป็นพื้นฐานในการโซโล่หลายๆเพลง ที่สร้างความหวือหวาเพราะฉะนั้นพี่ปุ้ยอยากให้น้องๆฝึกตรงนี้ไว้เป็น skill ติดตัวด้วยก็จะดีมากๆนะครับ โอเคสำหรับใครที่เป็น ครั้งแรกนะครับที่ชมคลิปนี้ก็อยากติดตามคลิปดีๆอย่างนี้ช่องของพี่ปุ้ยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากให้กำลังใจพี่ปุ้ยก็สามารถคอมเมนต์ขอบคุณง่ายๆนะครับแค่นี้เองก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการเล่นกีตาร์ทุกวันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ